คำโบราณว่าไว้ ถ้าไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนจริงไหมครับ สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Aik09 ช่องสปอยหนังดีๆเด็ดๆต้องช่องนี้เลยนะครับ วันนี้พบกับผลงานของน้องรินฮาจิมิสึนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปชมสปอยทุกท่านครับ คนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพราะหนึ่ง Subscribe ของท่านเป็นกำลังใจชั้นดีชั้นยอดให้กับทีมงานของเรานะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปชมสปอยเอาพิกัดเอาวาบนะครับไปดูนะครับ ทุกท่านจะได้หามาดูมาชมกันให้ตาแฉะกันเลยนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มสปอยกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับทุกท่าน วันนี้เป็นผลงานของน้องรินฮาจิมิสึนะครับ ซึ่งวันนี้เธอรับบทเป็นสาวสวยที่เขาเรียกว่าอะไรชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวหรือเราจะเรียกว่า introvert ก็ได้นะครับ ซึ่งนางเอกคนสวยของเราเนี่ยพอเธอว่างๆพอเธออยู่คนเดียวเปลี่ยวๆนะครับเธอก็อารมณ์เหงาว้าวุ่นนะครับเธอก็เป็นชาวประมงนะครับใช้อุปกรณ์นะครับหาปูหาปลาไปนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันพอเธอหาปูหาปลาเสร็จกำลังฟินเลยนะครับพี่สาวเธอก็เข้ามาเจอเว้ยทำให้ทั้งสองคนได้เปิดใจคุยกันว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะนะครับพี่สาวก็แนะนำนางเอกว่าให้ไปสมัครงานไปทำงานเธอจะได้ไม่เหงาเธอจะได้ไม่ introvert ไม่เก็บตัวอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนั่นนะครับนางเอกคนสวยของเราเธอก็ได้ไปสมัครงานเป็นตัวมัสคอตเป็นนี่ฮะกระต่ายน้อยแสนสวยสีชมพูเชียวนะครับซึ่งที่ทำงานแห่งนี้นะครับนางเอกของเราก็ได้พบปะกับพระเอกนะครับซึ่งเธอก็แอบชอบพระเอกเว้ยนะครับพอเจอกันเสร็จปุ๊บนางเอกก็โอ้โหตกตะลึงในความหล่อความเท่ของพระเอกนะครับซึ่งนั่นแหละครับเธอก็ได้แอบมองพระเอกทักทายพระเอกโดยพระเอกเนี่ยนะครับก็รู้ว่านางเอกเนี่ยนะอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้อยู่ในมัสคอตตัวนี้นะครับได้ทักทายกันเสร็จพอพระเอกกลับไปนะครับนางเอกก็นั่นเลยครับหน้ามืดวิงเวียนจะเป็นลมถอดชุดมัสคอตไม่ได้นะครับซึ่งผู้ที่ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนางเอกเนี่ยไม่ใช่พระเอกนะครับกลายเป็นเพื่อนพระเอกนะครับช่วยไปช่วยมาทุกท่านก็รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉากที่ทุกคนรอคอยก็จัดไปยาวไปยาวไปแบบสุดยอดนะครับนางเอกของเราสวยมากนะครับพอทั้งคู่ก็ได้เปิดสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันต่อมานางเอกก็มาทำงานอีกนะครับแล้วที่สำคัญคือยังครับเธอยังไม่ได้บอกรักพระเอกยังไม่ได้จัดกับพระเอกเลยก็โดนเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงจัดการเธอเพราะเธอแต่งตัวน่ารักเซ็กซี่มากนะครับจนวันสุดท้ายนะครับเธอมาทำงานพระเอกก็บอกว่าเนี่ยฉันก็แอบมองเธออยู่นะซึ่งมันก็ทำให้นางเอกกับพระเอกได้แบบนั่นแหละทุกคนก็น่าจะรู้นะครับไปหาดูไปหามาชมกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะออกแบบไหนจะสนุกสนานหรือไม่นะครับแต่รับรองว่านางเอกของเราสวยมากน่ารักมากนะครับทุกท่านต้องไปหามาดูมาชมนะครับตามวาร์ปที่เราให้ไปนะครับรับรองว่าผลงานของน้องรินฮาจิมิสึเรื่องนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับสาวสวย introvert นะครับนี่เลยนะครับทุกท่านตามวาร์ปที่ให้ไปวาร์ปนี้เลยนะครับไปหามาดูมาชมกันให้ตาแฉะให้ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับทุกท่านคนละหนึ่ง Subscribe ของท่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้เราแล้วนะครับรับรองว่าเราจะหาหนังดีๆเด็ดๆมาให้ท่านรับชมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ